ขัดงานง่าย ลบคราบสนิมเร็ว กำจัดสีบนเหล็กได้ไว เราขอนำเสนอ ปืนพ่นทราย osuka ใช้งานสะดวก เพียงแค่ใส่ทราย ต่อกับปั๊มลม ก็สามารถใช้งานได้ทันที มาพร้อมที่ใส่ทรายขนาดใหญ่พิเศษ จุได้เยอะกว่าถึง 21 ออนซ์ ขนาด copper มาตรฐาน 2 หุน มีที่ปรับแรงดันลม รองรับความแรงลมถึง 90 psi จับง่ายถนัดมือ วัสดุอย่างดีใช้งานได้นาน มีความสวยงามและความปราณีต เหมาะกับงานเหล็ก โลหะ ลบสีต่างๆ เข้าถึงซอกแคบต่างๆ ได้ดี โดยการใช้ทรายพ่น จึงไม่ทำให้เนื้องานเสีย หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ
เคลมง่ายไม่มีเท osuka